พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ มื้อนี้มาดู มาเบิ่งฝีมือกุ๊กของนางไข่มุก สิตำหมากหุ่งพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ได้เตรียมผงนัวตำหมากเผ็ดแล้วเรียบร้อย เบิ่งแน่พี่น้อง หมากหุ่งนี่ก็เพิ่นยำได้ ตอนหมากหุ่งนี่ก็เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เครื่องเพิ่นเตรียมแม่นเพิ่นสิตำพี่น้อง ของนางไข่มุก เว้มาทางนี้พี่น้อง ไผ่เกาตีนเห็ด
สบายดีพี่น้อง
เห็ดปวกเด้อพี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้ไปเวียกมื้อนี้
เพิ่นบ่ได้ไปเวียกมื้อวานนี่ ไปวานนี่แหละ พารถล้มพี่น้องเอ้ย เจ็บ เลยบ่ได้ไป ขะเยวขะเยวแข้งขะเยวขาอยู่ เพิ่นเจ็บ
พารถล้มได้ รถพา
เออ รถพาเพิ่นล้ม เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้พารถล้มเนาะ แม่จีดไปอันนะ ของกินนะอันนี้ แม่จีดไปหาเห็ด ตอนไปหาแล้วบ่ได้ถ่าย เพราะว่าฝน เดี๋ยวนี้ก็ฝนหากะเซา บ่ลุกเรื่อยๆ จีดไปถือกล้องไป แต่ก็ขุดจิหล่อนำก็ได้ประมาณนี้พี่น้อง พอดีมาก่อน มาก่อนฝนหำ เป็นฝนหำหัว
ฝนกะผ่าไปแล้ว โมโนโอกมา บกน้ำสุดท้าย
เอ้า ข่อยไปลี้ในเฮือนฮ้างนะผู้เดียว ข่อยย้านผีในเฮือนฮ้างนะก็ข่อยย้าน เออ อยู่ในคนเดียวเฮือนฮ้างหลังใหญ่อันนั้นละ ในกล้องตารางเฮือน ย้านเจ้าของเฮือนเขาจะย่างยึกยึกยักยักกับไปนั่น อยากให้ถ่าฝนเซา ฝนเซาแล้วกะสิมาว่ะ
โอ้ เจ้าของเฮือน เว้าแล้วเจ้าของเฮือน
เจ้าของเฮือนแล้วย้านแล้วไปเป็นเฮือนฮ้างเนาะ จักสิมีหยังอยู่ โดย เด้พี่น้อง กล้องไป
ส่งต่อเลยนะคะ
เออ ข่อยกะ นั่นแหละข่อยจังมาค่ะ ผู้ที่ฝนกะตกมาฮอด ผู้ที่มาฮอดเฮือนกะฝนอ้า เกือบยังมาบ่ฮอดจังว่า ออกแต่เฮือนเขาแล้วก็มา ฟ้าวมาเลย แล้วว่าสิไปหาต่อ บ่ได้ไปหา ฝนยังยวกอยู่ ยังใส่ส้ม พอแล้วส้มฮะ
หมอไปก่อนลูกไปหาไปบุญบ้าน
ยวก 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 ยวก
ใส่ข้าวปุ้นก่อน
ก็ใส่หมากหุ่งก่อนแล้ว เขาจะไปใส่ข้าวปุ้นก่อน มือใหม่ หัดทำพี่น้อง มือใหม่หัดทำ โชค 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 ขึ้นมาเลย ลงไปเล่นน้ำ ขึ้นมา ห่าน ขึ้นมาแม่ พะดังห่าน ขึ้นมาแม่ ไว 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 เอาลวกมัน ตอนมะฮุ่ง
ก็ข้าวปุ้นลง
โชคไปนั่นบ่ เออโชคเด้อลินน้ำเด้อ ซีบนู้มันนี่
ซิมนะเจ้า
เทกระปุนลงไปบัดนี้เยือกมันนี่ แล้ว เสร็จเอาลง สิ
โหยหนา
คุยหนาบ่
ถ้าเอาลงแล้วมันสิบ่ได้กิน
พอแล้วเสร็จ ตำข้าวปุ้นใส่มังหุงเฮากับพอแล้วเลยเด้อจ้าตักขึ้นสิจานพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องมากินนำกันแซ่บๆมา มาเด้อมาเด้อห้องเก้ากับผักบุ้ง ถั่ว มากระทินเลยน่ะ ของไข่หมกซีมึกไข่หมก พี่น้องนี่ก็ปิ้งปลาทู สดๆร้อนๆ เอามือจับเอา ปิ้งปลาทูเฮา ที่เราเฮานี่ก็ คั่วป่น เห็นไหม นี่พี่น้องเฮ็ดเมื่อกี้ก็ได้หลายเติบเต็มซ้ำเนาะ
โอ้ยเห็ดปวก
มีแต่เฮ็ดปวกเด้อมื้อนี้
เลย
ปวกล้วนๆได้หมูน้อยหนึ่งไปแล้วค่ะ ตอนเอาบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อ เพราะว่า ย่านพ้นทำโทรศัพท์
กินโลด
อ้าวข้าวลงมือเลยกินเลยกินถ่ากินถ่า กินโลด
เฮ็ดได้เฮ็ดได้
พร้อมกินแล้วพี่น้องบาดนี้เอาเป็นหยังอะนะหัวงอนเป็นหยังอะนะเครียดหยังอะนะ เอา เป็นหยัง เป็นหยัง
มาพี่น้องลุยเลย
สบายดีป้าลุง
ฝนตกลูกฝนตก
กินกินกิน ค่อยอิ่มแล้วค่อยบ่อยากค่อยสิเป็นมือกล้องค่อยสิเป็นตากล้อง
ป้า
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ทุกครับป้าลุงก่อนเร็วๆขึ้นดี
ทุกครับเอ้ยมือทุกครับ
พูดไม่ลูก
ลองไอ้น้องนะบ่เบิ่งไปเบิ่งก่อน
ๆเอาหน่อยอยู่ใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวนี้จะหมด ไปเอารถไปโผล่รถอยู่
คนก็บ่เศร้าตกกระเสือออกไปซื้อไข่
หาป้ากันเด้อป้ายังไปซื้อ พี่กับซีอิ๊วก่อน
อ่ะกิน
แซ่บบ่บอล
เอาไปกินกันไปจู
เอ้ากระเดียวซิมเลยสิเนาะ
หาเงือกคิ้วได้
สีมือไข่มุกได้ตำมังหุงค่ะ ตอนมังหุงกับเพิ่นย่ำเองตอนมังหุงกะ เพิ่น
ตอนมาหุงกะแบบมีดบ่เข่าอะนะ
เออเพิ่นย่ำเองเพิ่น
ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
น้องมา
ตัวไหนเอาผัวไปเพราะว่าผัวบอกตำหมูให้กินในมก
น้อง
แต่ว่า
โอ้คอยอยู่กับพ่อกับแม่คอยบอกว่าตั้มหรอกคอยบอกเป็นแล้วแบบนี้ละมาแล้วว่าหมก
เริ่มแล้ว แห้งตั้มแล้วตีแต่พัวบ่ใช่ดอก เออเฮ้ยตั้มมันนะค่อยกินแน่ปุ๊บปั๊บ
บ่ในความจริงคือตัวเองอยากเองนะผ่านแบบ
เฮ้ยตั้มมันกินปุ๊บปั๊บ เออ
ตักจานมาให้ป้าเนี่ย
นี้ บ่แม่นได้ว่าตามใจผัวแต่ตัวเองก็อยากนะมักอยู่แล้ว
กินคู่มือก็ได้
กินคู่มือก็ได้ป่ะ
นั่นกุ้งก็คือกันพี่น้องตอนมีตำแต่กระปุ่นกับผักคะ อีหยังกับไปผักตลาดกับผักคะนะเด้อผักคะ
มัก
ลวกมีกันลวกใส่ผักคะว่าแล้วซะ
เขามักกิน
มันหมักเลยได้ผักคะอะไร
เขาเลยกินดิบหรือกินอยู่ แต่ถ้าจะลวกหมี่หรือลวกแบบกินกับแบบแจ่วแบบอย่างเขาบ่กิน
แซ่บบ่บัน โอ้ยบ่บอล สิกินปลากัน ยังบ่ แน่
ผิดกันอีกแล้ว
เมื่อแล้ว
ญาติรถกันนะเด็กน้อยน่ะนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งขอไปเบิ่งญาติรถกันอีกแล้ว
ไปหาเห็ดปวกเมื่อวานนี่บ่ได้พี่น้องเอ้ย
นะอย่าตีกันเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
อีแม่ไปแล้วจอมนั่น โอซิแกงอยู่
อย่าตีกัน
บ่มีผักติ๋วอยู่ไปหาใช้
ตีกันให้ยัง
บ่มีผักติ๋วก็ใส่ใบมะขามก็ได้
ไม่อึดผักเสียงน้ำปั่น
โอ้ยเผื่อเขาสิย่างหอดจะเบิ่งเขาย่างเนาะ เขาเย็บยุบยักยุบ
ไอ้หมกไปเก็บให้ก็ได้กูไปเก็บให้ก็ได้นี่อย่างน้ำมุกเนาะ เดี๋ยวอย่างไปจอบให้เฮ็ด
แม่กูโทรเบิ่งโทรศัพท์เลย
ยังลูกบอลไปอยากเห็ดให้น้องเนี่ยมันกดผิดหรอ
สิเป็นหยัง
ไปห้องมันจะเข้าห้องยัก
มาล้างแล้วเหรอ โอซิแกง มันมีแต่เห็ดปวกนี้อยากแกง เห็ดเพาะสองสามดอก
ไปอ่ะ
มันบ่มักเห็ดเพาะบ่
มันเข้าห้อง
ให้ป้าไว้อยู่บ่ล่ะ
บอก
เลยย่าย่า มันบ่ให้
มันเบิ่งโทรศัพท์อยู่
มันอยากนอนว่ะมันอยากนอน
มันพี่มันพี่มันหนานะมาเถอะแกมาไปลงสะกอนแกมา แกมา แกให้รถมาลงแต่รถหาแกแต่รถนะมา ปักไงขึ้นไปนั่งรถก็มาเคยอยู่มาลงเสียงสู
ไปแม่
อีไปบุญนั่นล่ะ
ไปมาอยากให้หมูสุกได้ป่ะเนี่ย
อย่าให้หมูสุกอย่าให้หมูแก่จะว่าได้ให้ลงกับบ่ลงนางที่สุกอยู่
แล้วเบิ่งไปคนสุกก็มีแต่คนใหญ่ๆ
เอาขางมัน
นางตุ้ยเพิ่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานน่ะ พารถล่มเด้อพี่น้องเด้อ
มันมารถผ้าเขาล่ม
เออพารถล่มนั่นแหละ พารถล่มแล้วก็เจ็บหัวเข่าเจ็บแขนน่ะพักผ่อนจักสองมื้อสามมื้อ
เมื่อวานเจ็บแฮงเมื่อคืนเจ็บแฮงหาแต่บอนเก่า
เจ็บดอกเมื่อวานเนี่ยบ่เจ็บปานใดมื้อนี้แล้วมันเริ่มเจ็บแล้วมื้อนี้
ใช่
เออมื้อนี้ก็มื้ออื่นเด้อ
มึงบอกว่าก็ได้เรื่องนี้กูกับ แม่เฒ่ากับหน้ามึง ก็ต้อง
ผู้คนมือก็คือยังเป็นแป้งยังเผื่อบัดปวดกับปวดได้นี่
แม่ตัวบังมือเป็นแป้วเลยนี่
เด็กเป็นแป้เลยพวกกันเด็กช่องนี้นี่
เจ็บเลย
มันจะเศร้านะ
มันโฮมในอะนะมัน
หาหมอดู
บอลเลือดละหน่อยนึง
จุดต้นแค้นต้นลงทวิตนะเป็นแบบว่าแบบมันเอาฝุ่นไปตำกับอันน่ะ
เขาอยากหายนะจะขี่ไววันนะ จะหายผัวเขา งุนงิดอารมณ์เสียแล้วเขาเบิ้ลรถไปแล้วมัน
บ่เจ็บมันมาบาปเขาว่านั่นแหละเขาว่าบาป
เออกระบะ เขาอยากหายอ่ะ
บอล วันห้องแบบว่าในห้อง ต้องใช้โทรศัพท์ก็ได้ ไม่อยากให้ห้ามเข่ามัน
เจ้าขับไปมกที่จังคุยในห้อง
เอาจะมันนอนปกติมันนอนให้มันนอนเว้นโต
เอ้าปาน มันออกมานอนอยู่นอกมาลิ่นอยู่นอกมาหมู่เย้นะคะอีไปบุญ
หยั่วมันไปหาเขาอยู่
มันเห็นเมื่อยมันอยากนอนเอง
ตุ้ยสิแกงเฮ็ด เนี่ยแกงกินมื้อแรงบ่เฮ็ด มาแล้วเขาเบื่อ
มาแล้ว จะหน่อยก็แกล้งแล้ว
เดโตปีดหัวงอนมาแล้ว
เอาจูบไปทำไม
พี่น้อง คลิปนี้มาฮอนนี่ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้าลาไปก่อนบ๊ายบายผู้หาไปบุญไป
มาหาไปบุญปะ สบายดีน้องมาพาไปบุญบ้างปะ